สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ อยากจะเชิญทุกๆคนมานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่เป็นนิจ และการได้พบพระเจ้าก็เป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ ที่จะร่วมกันนมัสการพระเจ้า ให้เรารักและบูชาพระเจ้าของเราเพียงองค์เดียวเท่านั้นค่ะ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชานมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชานมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ข้าจะรักและบูชานมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชานมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ข้าจะรักและบูชานมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชานมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า พระองค์ทรงพบเขาในแผ่นดินทุรกันดาร ในที่ร้างเปล่าวังเวง พระองค์ทรงโอบล้อมเขา และทรงดูแลเขา ทรงรักษาเขาไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์ เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า ชีวิตของเราจะปลอดภัยเพราะชีวิตของเราอยู่ในการดูแลของพระองค์ พระเจ้ารัก และเห็นคุณค่าในชีวิตของเรา เราเป็นลูกที่รัก และเป็นหัวใจของพระองค์ ให้เราบอกกับ ตัวเองนะคะพี่น้องทุกคน ว่าเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า เราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกว่านี่แหละ คือบุตรอันเป็นที่รักของเรา การทรงช่วยเหลือของพระเจ้าทุกๆอย่างบอกกับตัวเราเสมอ ว่าเราคือลูกที่รักของพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรงถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ให้เราบอกกับตัวเองนะคะทุกคนว่าเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าและเราจะรักพระเจ้าของเรา ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจแต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทยพระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรงถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตข้า เป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทยพระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรงถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญ ทรงโปรดถนอมดวงใจ ตามความหวังขึ้นใหม่ อย่ารักษาใจ ไม่เคยจะทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงโปรดถนอมดวงใจ ตามความหวังขึ้นใหม่ อย่ารักษาใจ ไม่เคยจะทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิตติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
สวัสดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องไอซ์กับทีมนมัสการ CMC ทุกๆคนนะครับ ก็รู้สึกประทับใจใน เสียงร้องแล้วก็การนมัสการเมื่อสักครู่มากนะครับ หนึ่งในเพลงที่ผม เข้าถึงหรือว่ารู้สึกอินมากๆเนี่ยในการนมัสการพระเจ้าเนี่ยทุกครั้งคือเพลงแก้วตาดวงใจนะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเรานึกถึงความรักที่พระเจ้า มีในชีวิตของเราทีไรเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่รู้สึกมีความซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมคำถามที่บางทีตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันนะว่าทำไมต้องเป็นเรานะ คือโอเคบางทีเราได้รับสิ่งที่ไม่ดีเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นเราแต่ขณะเดียวกันบางครั้งเราได้รับสิ่งที่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้คู่ควรจะได้รับสิ่งนั้นนะเราก็ตั้งคำถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นเรานะครับฉะนั้นเนี่ยบางครั้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความคิดของเรากับ สิ่งเป็นจริงที่พระเจ้าคิดต่อเราเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันซะทีเดียวนะนั่นแปลว่าความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นตัววัดว่า สิ่งที่พระเจ้ามีต่อเราหรือคิดกับเรารักเราเนี่ยจะตรงกันเนาะฉะนั้นเราเรียนรู้ว่า วันนี้เนี่ยเมื่อเรามีการนมัสการเพลงแก้วตาดวงใจนะครับผมก็อยากจะ ลองดูแนวทางพระคัมภีร์ที่พระเจ้าพูดถึงว่าเราเป็นที่รักเนี่ยของพระเจ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในพระธรรมเอเฟซัสด้วยกันนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อ1ข้อ2นะครับเดี๋ยวผมจะขออ่านให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบ ของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักและจงดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเราและประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายเครื่องบูชาที่ทรงโปรดปรานแด่พระเจ้า ในพระธรรมตอนนี้นะครับมีบอกว่าให้เราดำเนินชีวิตเนี่ยสมกับเป็นบุตรที่รัก บางครั้งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหมือนที่พี่เกริ่นขึ้นไปนะว่าโอ้ทำไมพระเจ้ารักเราขนาดนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจริงๆแล้ว การที่คนคนหนึ่งรักเราเนี่ยเราจะวัดจากไหนดีว่า ความรักนั้นมันมากแค่ไหน ก็คิดต่อขึ้นมาว่า ถ้าเรารักใครหรือเรา มีความรักกับใครเราจะมีคุณค่าให้กับเขาด้วยเนาะเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมีคุณค่า ก็ต้องดูจากสิ่งที่เราพร้อมที่จะจ่ายแลกไปเนาะยกตัวอย่างสมมติเพชรใช่ไหมครับหรือทองอย่างเงี้ยหรือสิ่งที่มีค่ามากๆที่เราพร้อมจะจ่ายเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งนั้นมีค่าก็คือวัดจากการที่เรายอมจ่ายไปพระธรรมตอนนี้เนี่ย บอกกับเราว่าพระเจ้ารักเราขนาดไหนรักเราขนาดที่บอกในพระธรรมข้อที่1นะครับว่าพระคริสต์ทรงรักเราและประทานพระองค์เองเพื่อเรา คำถามคือ ในโลกใบนี้ เอาชีวิตเราเนี่ยเราพร้อมจะแลกชีวิตเรากับอะไรได้บ้าง อย่างโอเคในแม้คนในครอบครัวเราอะเราแน่ใจไหมว่าเราพร้อมที่จะมอบชีวิตเราเนี่ยให้กับเขาเนาะ ผมมั่นใจว่าไม่ได้มีไม่กี่อย่างหรืออาจจะมีแค่ไม่กี่คนในชีวิตของเราเนี่ยที่เราพร้อมจะแลกแต่นั่นเป็นการยืนยันว่านี่ไงนี่คือสิ่งที่มีค่าสิ่งที่มีค่าต้องเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอะต้องเป็นสิ่งที่เรารักที่สุดเราถึงจะยอมแลกกับสิ่งนั้นได้และเราลองคิดถึงชีวิตเราดูว่าการที่พระเจ้ายอมแลกพระองค์เองและอย่าลืมนะสถานะไม่เท่ากันนะเราเนี่ยเป็นคนบาปแต่พระเจ้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ King of King นะเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์อีกทีนึงเนี่ยแต่พระองค์ยอมแลกกับชีวิตคนบาปอย่างเรานะ แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแค่ไหนอย่างที่บอกว่าการที่เราจะนมัสการพระเจ้าใช่ไหมครับ เราร้องออกมาจากใจ ออกมาจากใจและออกมาจากชีวิตของเราการที่เรารับรู้ว่าเราเป็นที่รักเนี่ยมันมีผลต่อการเราที่เราจะนมัสการนะเพราะมันเป็น ทั้งตัวทั้งชีวิตทั้งจิตวิญญาณเราที่จะสื่อสาร เพื่อจะยกย่องเพื่อจะขอบพระคุณเพื่อจะ บอกกับพระเจ้าว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมันเป็นสิ่งที่ดีขนาดไหนที่พระองค์รักเราอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยการที่เรารับรู้ว่าเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะแล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้ายอมแลกทุกอย่างเพื่อชีวิตของเราเนี่ยเราควรจะต้องกลับมาว่าเมื่อเราเป็นคนที่มีคุณค่าละเราลองนึกดูนะครับว่าการที่เราเป็นที่รักเนี่ยสำคัญยังไงมากต่อขึ้นไปอีกนะเราลองนึกถึงชีวิตของคนที่เขารู้สึกขาดความรัก เราลองนึกถึงคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีพ่อแม่เนาะหรือเขารู้สึกว่าเขามีความ ต้องการมีการขาดแล้วก็มีความต้องการความรักมีความ เราลองคิดว่าเมื่อเขามีสิ่งนั้นอยู่ในชีวิตของเขาอยู่ในใจเขาเนี่ยแล้วในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย เราทุกคนคิดว่ามีผลไหมครับมันมีนะ อย่างตัวผมเองเป็นหนึ่งในคนที่มีความน้อยใจหลายๆอย่างในชีวิตเนาะซึ่งบางอย่างก็เกี่ยวกับการดูแลการเลี้ยงดูแค่ ขนาดเรามีพ่อแม่เราได้รับความรักแต่บางอย่างที่เราฝังใจหรือบางเหตุการณ์น่ะที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังเราเสียใจเนี่ยยังมีผลบางอย่างในชีวิตเราเลยอ่ะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราตระหนักรู้ว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้าเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญจึงเป็นฐานในการใช้ชีวิตจึงเป็นฐานในการนมัสการจึงเป็นฐานในการดำเนินชีวิต christian มากนะครับฉันจึงอยากให้เราเนี่ยลอง เข้า ลองทบทวนชีวิตเราดูว่าการที่พระเจ้าได้สละชีวิตของพระองค์เนี่ยเพื่อเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นสิ่งที่สำคัญแค่ไหนเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงการที่ตัวเราเองเป็นที่รักเนาะอยากจะขยายเพิ่มเติมว่าแล้วคนที่รักเราเขาเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อเรานึกถึงพระเจ้าเนี่ยที่พระเจ้าบอกโอ้พระเจ้ารักเราเนี่ย ในพระคัมภีร์ให้แนวทางหรือขยายความเกี่ยวกับพระลักษณะเกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าที่รักเราเนี่ยไว้มากมายนะแต่อยากนำเสนอ2อย่างนะครับในพระธรรมสดุดี บทที่103เนี่ยบอกแล้วว่าพระเจ้าความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่มั่นคงนะครับ ฟ้าสูงอยู่เหนือแผ่นดินเท่าไหร่เนี่ยความรักมั่นคงของพระเจ้าที่มีต่อบรรดาลูกของพระองค์ต่อคนที่พระองค์รักเนี่ยก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้นนะครับอยากจะบอกว่า ความรักมั่นคงเนี่ยเป็นความรักที่ไม่เหมือนกับความรักที่มนุษย์มีนะมนุษย์เนี่ยพร้อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ตามความรู้สึกแต่คำว่าความรักมั่นคงคือความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นพระเจ้าความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราเนี่ยเป็นความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงนอกจากนั้นเนี่ยความรักของพระเจ้า ยังเป็นในเรื่องของพระสัญญาสิ่งที่พระองค์สัญญากับเราไว้เนี่ยพระองค์ก็ไม่เคยเปลี่ยนพระองค์รักษาสัญญาเสมอนะครับฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเนี่ยให้คำมั่นสัญญาที่มีต่อชีวิตเราไว้มากมายจึงอยากจะ วันนี้เนี่ยอยากจะ ชวนนะครับใครก็ตามนะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มั่นใจ ในตัวเองไม่มั่นใจในความรักของพระเจ้ารู้สึกว่าตัวเองผิดหวังในชีวิตหรือมีความอ่อนแอ มีความ รู้สึกเหมือนกลัวการเข้าสังคมหรือเป็นโรคซึมเศร้าใครก็ตามนะอยากจะชวนให้เขามารู้จักกับความรักของพระเจ้าหรือใครที่รู้จักพระเจ้าอยู่แล้วอยากจะชวนให้ทบทวนถึงความรักที่พระองค์มีต่อชีวิตของเรานะครับและเราจะมั่นใจได้ว่าการใช้ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมการที่เรารับรู้ว่าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรารักเราเนี่ยแล้วก็ยอมสละชีพของพระองค์ตายแทนเราเนี่ย แล้วเรายังจะต้องกลัวอะไรอีกในเมื่อมันมีเพลงที่บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราจะกลัวอะไรอีกใช่ไหมครับหรือพระคัมภีร์ก็บอกว่าไม่มีอะไรที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ใดก็ตามขอให้รู้ไว้ว่าพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้ารักเราแล้วพระเจ้าจะนำให้เราผ่านในทุกๆวิกฤตปัญหาเหล่านั้นไปได้นะครับก็ หนุนใจทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทีมนมัสการทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ